นี่กำลังเข้าเกม ไป เอาวะ เฮ้ย มีติม3คนเลยนะ ติมนี่เป็นสาย fighter นะ อันนี้เป็นสายแบบไป ที่จะแทงหน่อยเห็นออร่าทุกคน นะครับผม มาสู่เกมจริงๆแล้วนะ กด ready ไปเลย มันน่าจะแบบว่าไม่ให้เล่นซ้ำตัวละครกันเนาะ ไปครับ ตาแรกก็เป็นฆาตกรเลยนะ พยายาม ขัดขวาง การทำพิธีกรรมแล้วก็กำจัด Survivor จัดไป โอเค ตามโรงพยาบาลนะ ไปครับ ใช้ skill อะไรได้ กด R ดิ เฮ้ย ตาเออยู่ไหนกันเด็กๆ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 วิ่งได้ไหม วิ่งไม่ได้ โอ้เอ้ยเจอ สามัน อยู่กันเยอะเอ้าทำไมสามไม่ได้วะ โอ้บ้าเอ้ย ตีไงโอ้โหมันจุกว่ะ มันจุกว่ะมันจุกว่ะมานี่ดิลุงยับ โอ้ยตียาก มันจุก <laughs> มันจุก มานี่ดิลุงยามอ่ะ เอ้ยอย่าทำผมได้ ลุงยามอุ้ยลุงยามวิ่งไว เอ้ยลุงยามเอ้ยมัน โดดไม่ได้หรอผีโดดไม่ได้หรอ ป่าเอ้ย โอ้โหเอาวะ อย่างเทียนมีคนอยู่ข้างล่าง แล้วเรา ลงยังไงวะ ที่ลงไงวะ ลงไงอ่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไง ป่าเอ้ย เมื่อกี้ เจอลุงยาม ไอ้ ตีเอ้ยตีมันดีครับ เอ้ย ตีลุงยามโอ้โห มันตีมัน คือมันจุกโอ้โหแม่งแหลกอีก ลุงยามอย่าจุกได้ปะ โอ้ย นี่พาจะมาเปิดกล่องใช่ไหม โหนี่พามันวิ่งโคตรไว นี่พาโอ้ยใส่สปินใช่ไหมเนี่ย นี่พา เอ้ยไม่ใช่นิพามันชื่ออะไรนะ โอ้โห เอาว่ะ อุ้ย เล่นยากบอกเลย อันนี้ เอ้า โหโดนหลอกว่ะ ทุบแม่งหมดอ่ะ เฮ้ย เอ้ยแพ้อันตินะเมื่อกี้ เปลี่ยนไปเรื่อยเออ เอาดิลุงยาม ลุงยามจุกเหรอ โอ้ยโอ้ยลุงยามจะตายแล้ว ลุงยามแตก ลุงเอ้ยลุงยามแม่งจุกวะ เฮ้ย เฮ้ย ลุงยามหาย โกง มึงโกงกูเกินเฮ้ยลุงยามมาอยู่นี่ เอออี เออสมหน้า มานี่ เฮ้ยเก็บอะไรเนี่ยอะไรอ่ะวิญญาณเหรอ มีคนอยู่ข้างล่างครับ ผมได้ยินเสียงนะ จะ นี่ไงผีมาแล้วจ้า โอเคลุงยามมันจุกโหดว่ะ โอ้ย เล่นเดดบายบ่อยใช่ไหมเนี่ย สเต็ปเนี้ย72เนี่ย72เหรอ ป่าเอ้ยมันหนีไปอีกแล้ว เปิดประตูนี้ปุ๊บมัน นี่ไง อ่าฮะ body block เอ้ยปัดโทษ มานี่ดูมานี่ดู โอ้ยมันแหลกอ่ะ นี่จะชูเพื่อนเหรอจะชูเพื่อนเหรอไม่ได้หรอก ไอ้นี่แหละ ลุงยามไปไหนแล้วไม่รู้เอ้ย นี่ดิ โอ้ยมันตีว่าวอ่ะ มันตียากนะครับ เฮ้ยมานี่ดูเออ แตกแตกเปลี่ยนใบมีดแป๊บ แตก เออ ลาก่อย เออ เฮ้ยเขาอยู่ข้างบน ไปยังไงวะเนี่ยอันติตัวแอร์ มันจะสามารถ จะทำอะไร เอาผู้หญิงกันแล้วกัน เก่งกับเด็กและสตรี มานี่ มานี่ครับ โอ้ยผีเดินช้าเอาไปไหนแล้วอ่ะ ทุบได้ปะทุบได้ปะ เออทุบไม่หมดอ่ะ กดชิป อ่ะไปไหนละ โอ้ย ทุบมัน เดินอย่างช้าเอ้าสวัสดีพวกนาย โอ้ย มานี่ เอาไอ้นี่แหละเจ็บใช่ไหม เอาเฮ้ย โอ้ยมัน72ผม เขินเลยนะ นี่ไง ลุงยาม ฟาดไปลุงยามโอ้โห ลุงยามมึงแหลกหรือมึงอะไรเนี่ยทำไมกูตีไม่โดนวะ แฮกแมปปะเนี่ย เออ แม่งคนแหลกเลย ลุงยามมานี่ดี กูตีเยอะแล้วเนี่ย ลุงยาม เอ้า งงวะ โอ้ยกูเหนื่อย เหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยเหลือเกินกับลุงยามเนี่ยนะ เจอใครเนี่ยเจอลุงยามอีกแล้วเหรอ ทำไรทำไรจะชุบเพื่อนเหรอ ไม่ให้ชุบ อิสนะอ้นสายเลขที่13ม5/1ครับจัดไป เป็นไงครูแบบเถื่อนปะ เหลืออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราอันติตามเลยเนาะ มันจะเอ้ยมันชุบเพื่อนวะ ลุงยาม มานี่ดิ ลุงยาม ลุงยาม เปลี่ยนใบมีดแป๊บอ๋อมันเหมือน Dead by Daylight นะที่อะไรนะ พอตีเสร็จแล้วก็เอาไปไหนแล้วอ่ะ อ๋ออยู่นี่ หลบเหรออ้าว แตกดิครับเข้าจากมุมอับอย่างเงี้ย กี่เดือนช้า เฮ้ยมันจู้เหรอมันแหลกเหรอหรือว่ามันอะไร ไอ้นี่มันสเต็ปเดดบายเลย แอบประตูเนี่ย เออสม โอ้ยเหนื่อยอยู่เด้อเล่นเป็นผีหน่อย กดคลิกขวาเพื่อแบบฟังว่าใครทำอะไรแบบเสียงดังหรือเปล่านะครับผม สีเหลืองคืออะไรไม่รู้นะ เราเจอ เราต้องลงไปชั้นล่างนะ พระเอก อันนี้ โอ้ยมันวิ่งไวมากเลยอะ เน้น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  หลอกไฟเอ้าทำไมตีไม่ได้ โอ้โห แหลกขนาดนี้ ที่มาแล้วน้อง โอ้โหวิ่งไวมาก จริง เออ อ้าวจะแตกแล้วดิ อยู่ห้องนี้ใช่ไหมล่ะ ทุบไปเลย ไหนละ มุดกลับเหรอ เฮ้ย หายไปได้ไงวะ เขาหายไปได้ไงอ่ะ เฮ้ยมันถือดาบ lightsaber ถือดาบ lightsaber เหรอจ๊ะ พี่อยู่นี่น้อง ไปไหนแล้วอ่ะ โอ้โหก้มไปอ่านคอมเมนต์ทีเดียวหายซับอยู่นี่ อะไรทำไมไม่ตีพี่ล่ะมีดาบไม่ใช่หรอ กดตัว R กัน อันตินะเอ้ยปักลุงยามไปไหนแล้วอ่ะ โอ้โหมึงจุ๊บเอ้ยเอ้ย เจอสวัสดี ตัวเล็กเอา พี่ขอโทษนะน้องนะ พี่ขอโทษนะ พี่ไม่อยากทำเลยจริงๆเอ้า ลุงยาม ทางตันเนี่ย เองอ่ะแหลกเหลือเกิน ไม่ต้องเก็บวิญญาณ เออ ลุงยาม โอเคตอนนี้เหลือผู้รอดชีวิตโอ้โห อะไร เออ ตัวเปล่า นี่แน่นี่แน่ เอาเปล่าเออแตกสอง หมดแล้วปะเนี่ย เฮ้ยเราเก็บผู้รอดชีวิตหมดทุกคนแล้วอ่ะ อย่างเถื่อน น้องเบล GG นะ <laughs> GG นะครับผม เละเทะ Survival ตาย ขอโทษทีที่พี่มันโหดเกินไป